ค่ะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนที่นี่นะคะ ขอสวัสดีชาวกาญจนบุรีอีกรอบได้ไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวันนี้ต้องบอกว่าวัยรุ่นมาดูเยอะมากเลยนะคะ แนวเพลงของปางทิพย์ก็จะเป็น ไทยฟิวชั่นนะคะ เป็นไทยๆนะคะ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งที่มาเปิดใจฟังเพลงของปางทิพย์นะคะ หนูชื่อปางทิพย์นะคะสำหรับใครหลายๆท่านก็ยังไม่เคยเห็นค่าหน้าค่าตากันนะคะ หนูมาจากทางภาคเหนือของไทยนะคะ ก็คือจังหวัดเจียงไฮ้นะเจ้า สวัสดีเจ้า เป็นสาวเหนือเจ้า ค่ะ แล้วก็สาวเหนือคนนี้นะคะ ก็มีเพลงมาฝากวัยรุ่นทุกท่านอีกแล้วค่ะ เพลงที่มีชื่อว่าลีลาวดีมอบให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณเจ้านักเจ้า ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงจะอยู่ในใจ ยามรักที่พาให้กระจาย ไกล ใจก็ยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร บุพา ไม่แย้มบานยังคงหอมไม่แสนนานแม้ว่ากาลเวลาจะผันและผ่านไปนานเท่าไร แต่ฉันยังคงจดจำด้วยรักเราอยู่ข้างในใจ ยังคิดถึง ทุกเรื่องราวแม้ความรัก ของสองเรา นั้นจะไม่อาจหวนคืนกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิม แต่ฉันก็ไม่อาจลืมเรื่องราวที่ผ่านมาลงได้เลย ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงจะอยู่ในใจ ยามรักที่พาให้กระจาย ไกล ใจก็ยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงจะอยู่ในใจยามรักที่พาให้กระจาย ไกล ใจก็ยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคนดี ยังจดจำเรื่องราวที่ดีที่เคยมี ข้ายังคงเฝ้ารอตรงนี้ข้าก็มีแค่ความอาลัยยังคิดถึงแค่เพียงเธอ ดี ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจ ที่ข้านั้นเคยประจำ อย่าได้ใจของเรายังคงคอยหัวใจ อย่าได้ อย่าว่ารักที่ข้านั้นเคยประจำ อย่าได้ใจของเรายังคงคอยหัวใจ เรื่องอะไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน เพียง ใด ทุกคนเลยขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เต้นเต้นต่อด้วยนะจ๊ะ ตั้งใจร้องแล้วมอบให้นะคะ วันนี้ร้องไม่ผิดเลยสักเพลงนะคะปก